เอา ไปทางใดเบิดน้อคือมีแต่ไล่ถ้วยไล่จาน หึ ได้ล่ะ เตรียมไว้ให้เบิดแล้วบ่นี่ อาหารการกินโอ้แม่ยัง คือผักหลายแท้ โอ้อันนี้ของโปรดมาแล้ว
แกงอ่อม
เอา พากันกินเบิดแล้วบ่
เรียบร้อยไปแล้วนี่ตักไว้ให้
ฮะ ใช่ล่ะ
ตักมาให้แกงอ่อมอ่อมไก่แล้วก็ซุปบะเขือใส่ปลาทูนี่
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆตัวนี้ไหม
เดี๋ยวหาผักมาให้
โอ้บ่มักอย่างเดียวแต่สัตว์ประหลาดเนี่ย
สัตว์ประหลาดหลายก็เลยต้องงุ่มไว้
เอาพากันไปใส่เบิด
เราปิดไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาผักก่อน
ฮะ สิให้กินผู้เดียวติ
พูนพากันไปเบิ่ง
ฮะ
เพิ่นขึ้นเสาเอกเสาโทมางานเถิบมาแงนเพิ่น เถิบมาแงนเพิ่นไหม
คือได้ยินข่าวว่าเสี่ยวมาแล้วเสี่ยวทุน
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ไสล่ะ
เอิ้นมากินข้าวนำแม่ เอิ้นพ่อเสี่ยวมากินข้าวนำตัว
โอ้
มามาพ่อเสี่ยวมามานั่งเป็นหมู่เพิ่นแน่นี่
ไสล่ะ โอ้
มานั่งเป็นหมู่เพิ่นแน่
ไสล่ะ เสี่ยว เอามามามา โอ้
ครับ
กินแล้วที่เขา
โอ้ยถ่าอยู่ว่าจะกินหนูให้เบิดก็ย่านเครียดเนาะ
โอ
<laughs> เลยจงไว้ให้
้ยเงินเนาะ
<laughs>
ผู้หนึ่งข้า ทำภารกิจอยู่ไป
เขาเศร้าแล้วเที่ยงเนาะ
เขาเช้าแล้วเที่ยง
เอาแม่
อันนี้ก็สิเขาเที่ยงเขาสวยแล้วแลง
บ่
คือเขาง่ายแล้วแลงบ่นี่
เอาที่ละเนี่ยเอาพักมาที่เลยแม่เดี๋ยว
เบิ่ง ข้าไปเฮ็ดเตรียมความพร้อมในการ
นี่ หนูตัวเดียวได้ดิที่ก็ได้เมื่อคืน
เตรียมพื้นที่ เลือกตั้งอบต.มื้ออื่นนี่ไหม
อ๋อครับครับ
สิกินผู้เดียวบ่
ผู้เดียวตัว
แม่บัดนี้
นั่งถ่าไปโดนกันเลย
เป็นจั่งใดล่ะ
แสบด้วยนี่นี่
ไปไสเบิด
ประตู พูดละไป ยก
ไอ้ทีมงานผีจ่อปากนี่
เสาเอก แมนเสาเอก
เสาเอก
ไอ้
เอ้า
เพิ่งมาแงนเพิ่นนั่นแหละ
คือบ่ท่าพ่อว่าคือบ่ท่าผู้ใหญ่บ้านมา
เพิ่นเตรียมพร้อมเพิ่นเตรียมพร้อม
ปิงปิงไปทางไหนปิงปิง
เอาอยู่แถวนี้เด้ อยากไปอยากมาซื้อของเด้เพิ่นเขี่มอเตอร์ไซค์คล่องคือหยังตัว
ฮะ แม่นบ่ โอ้ฝ่ายบริการบ่
แมนแมน
ศักดิ์ชัยก็กลับบ้านแล้ว
แมนแมน
ไอ้เหลือปิงปิง กับทีมงานผีจ่อปากกับเพชรธัญญา
ได้ดีกับลูกหลานขึ้นไปเลือก อบต่อตัว
เอาเดี๋ยวสินั่งท่าโอ้ย
โอ้แมงวันขึ้นไหล
เตรียมตัวกินผู้เดียวก็สิแซ่บคือเก่าล่ะว่าแต่เฮ็ดแซ่บ
แมนแมนแมน
มาครับพี่น้องกินอ้อมหนู เขากินหนีจากเบิดแล้วเหลือผู้เดียวกินผู้เดียวอันนี้ก็สินั่งเป่าซื่อนี่
เอานี้กินแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยปิงปิงไปทางไหนก็บ่มานั่ง บังลมให้ได้วะ
ผู้ใดเต็มมาหลาย
เอามาเด้อมามากินข้าวกินข้าว
เอาครับ
มา
แล้ว
กินข้าว
ผู้ใดเต้นมาหลายเลย
พี่น้องเอามาแจก
เอ๊ะที่ดอกมันเอามาให้ เดี๋ยวลบเป็นอะไรบังลบ
ผู้ใดว่ามันก็แซ่บเนาะ
ไปก่อน อ้อมหนูครับ เอกก้อนเอกก้อน
เอา เรื่องนี้ตั้งเขาไว้ก็ท่านไปเอาอยู่
อันนี้หนูที่เป็นดัก อยู่ดี
เขาดักเลย
ครับ
เขาพูดว่า เดินน้ำไปไหนอยู่
โอ้แล้ว
ตัวสองวันจะโดนน้ำ
แม่บอก
มาพี่น้องครับกินอ้อมหนูน้ำกัน
แม่บอก
เพราะ สองมันบอกว่าไงว่าเรียนมันมาโดนน้ำไม่ดีเลย
ได้พักกระเดาวะนี่
แมนใช่ ไอ้แจ็ค เก็บอะไรเลย
เอาบ่กินอีหลีบ่
ผมอิ่มแล้วเด้ผมอิ่มแล้วผมว่าจะกินเบิร์ดเลยเมื่อนั้นผมเบิร์ดคลิปเมื่อนั้นผมก็ใจ บ่ขาดแล้ว
นี่ล่ะก็บอกมือว่านนี่ก็คุยกันก็ว่ากระทาเจ้าได้ตามกินเขาอ้อมกินแต่มื้อคืนเราเด่น
เมื่อคืนไอ้เมื่อกี้ลูกว่า พอไม่ให้ออมแต่เมื่อคืนเดี๋ยวมันมาเลย
โอ้แซ่บเลย
โอ้โตเกือบโลก
ก็ฝีมือเลยมั้ย
ไอ้กอด กับเซ็กกี้
นั่นเลยเหรอ
เอามานั่งนี่เที่ยวดิ
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นั่งกินข้าวน้ำกันครับ
ครับกินแล้วบางนึงเนี่ย
อิ่มแล้ว
มามามา
ดีแล้วเที่ยว
มาน้ำกัน
คนอยู่บ้าน
โอเคครับโอเคโอเคโอเค
เที่ยวคนแรกเลยเนี่ย ผมเป็นผู้รับเหมาอยู่กรุงเทพ ออยให้ไปเลือก อบต
อืม
พี่สาวโลกพี่สาวโลก
เอา กินแล้วป่ะครับ
กินหมากนี่ดิกินหมากที่
เอา
เอ็นดีดิ
เมื่อคืนกันยังว่าแอดดี้ไหม
กินหมาก กินหมากขึ้นแต่หน่อยกันเลย
บ่เคยกินโดนแล้วอยู่กรุงเทพ
โอ้
แต่กินตลอด
บ่ได้กิน ทำน้ำพ่อก็อยากกิน
โอ้ โอ้เสียบออมหนูไหมมาเด้อ
ครับครับเอาเลยครับ
ได้สูตรแห่งด้วย
วันนี้เอาสึกไว้ก่อน
แต่แล้วเขาแรงก็ดีแล้ว คืนเดียวเลย
อื่นไปทิศเนาะ
แม่ นี่ ซุปเปอร์เกลือจะมาทู่ไหม
กินอ้อมหนูแต่ว่าสดอ้อมไก่
เขาเคยได้กิน
เพราะมันไม่มีน้ำ
แซ่บเยอะ
เคยได้กินที่เกียน นอกนั้นไม่ได้มะเขือซื้อเนาะ เนี่ยใส่ปลาทูไหม
เรื่องจีตัวเนาะนั่งเสียบ
ผมก็เคยได้กินเลยปกติไม่ได้ มะเขือกับพริก
โอ้ โอ้ยกินฮอตจริงๆเนี่ยว่ะกินอ้อมหนูไหม
โอ้ยเบิดเรียบร้อยแล้วลุก
ไปทางไหนวะ
ไอ้ดังก้นมูลุกทีหลังมู
นี่ว่ะ แต่ว่าสำนีมันจะพ่อกินแก้วว่าจำมันเนี่ย
บ่พอดอกกินเขาเมื่อไรจาน
เออ ต่อ
เขาเมื่อไรจานเลยสิ โอ้ได้ข่าวมันเป็นไอ้ ดาราช่องหลักบ่ จริงๆไหม
โอ้ยก็จักไม่ยังบุ
เออ
มาอยู่น้ำที่หามือ
เออ
หาว ขันบ่เขาช่วงเขาเลี้ยตน เขายังพิจารณาอยู่ตอน
อืม
เพราะว่า คุยกับแกเมื่อก่อนได้ว่า ก็จะพิจารณาตัวสามมือ ขันตัวพันก็จังสีรับเอาเด้
อืม
แต่ว่าจังสีรับบ่รับเพื่อน
ครับ
เดี๋ยวนี้มันก็หัวก็มือเครื่องใช่ไหม
มือครึ่งเลย มือครึ่ง อ๋อ
เขาเลยวางเลย
พิสูจน์เอาตัวมันบ่ล่ะ
มาอยู่นี่บ่ได้อยู่ได้เศร้าเกีย
เออ
ข้าไล่สดซุมื้อ เดึกดื่นเที่ยงคืนโอ้ย เขาช่องแกนั่นแกนี่
มางานมันดิ
ดาราช่องดังนี่
บอก
แม่
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้
เป็นดารา เขาว่า บอกว่าเอาปิงปิง
อืม
มาเป็นพระเอกช่องให้พ่อว่าได้บ้าง ดีใจหลาย
อืมจังหวะที่ ทีมงานผีเจ้าปากมาอยู่
โอ้ย
เออ ได้โอกาสเลยว่าติ
ได้โอกาสแล้วเนาะ
สวดดี
เอาว่า แล้วว่าก็คิดฮอดแกเด้อตอนนี้อยู่ไสบ่
อิ่มแล้วยางไปถึงไหนบุ
ว่านกับพากัน เตรียมไม้เตรียมหยังเขาสิไปเฮ็ดเติบเด้อ
อืม
เดี๋ยวกินแล้วๆพาไปเบิ่ง
เดินไปเบิ่งครับครับ
โอ้แซ่บ อ้อมหนู บ่คักใจวะ
ทับพี่บ่มีเด้อบ่ดิ ทับพี่บ่มีบ่ดิ
ทับพี่ไป
เก็บแล้ว
ยังว่ามันบ่มีน้ำสดเดี๋ยวทับพี่มาสดนี่โอ้ ถือว่าอ้อมได้ฝีมือนี่
โอเคอยู่เด้ ทีมงานพี่เจ้าปาก หาเองเฮ็ดเองกับเพิ่น
นี่เอาลูกโดด
แม่นเป็นโรคลูกโดดนำ ถ้าได้
บักแตงคือสิบ่ต่ำหรอกแน่นอน
ตำไปแล้วดิ
ไว้จ้วงไว้ให้บ่
แม่นมันตำทีหลัง ก็เลย
กินผู้เดียวเนาะ
บ่ทันแล้วบ่คนเดียว
โอ้สดอีกบาทแล้ว
แต่แม่เอาเบิดเลย กินไปแล้วปิ้งปิ้งซักปิ้ง ท้องถ้วยผู้เดียว นี่แหละกรอบๆหนูหน้าเนี่ย
โอ้เจ๋ง
เดี๋ยวไปฟุกเอาไว้อีก10กว่าตัวตัว
นัว
แม่น FC ของ แม่ของ FD เพิ่นเห็นพระเอกฟุกอะ ไล่สด อยู่ทุ่งนาบัดนี้
นะ
เพิ่นขอไปเบิ่งพอดี บัดทีนี้พระเอกฟุกบอกว่าโอ้กินฮอดพ่อทุนเนี่ยมันอยากซื้อหนูไปให้พ่อทุนเพิ่นก็เลย โอนเงินมาให้พระเอกฟุก1,000ให้มากินน้ำกันนี่แหละนั่นแหละ
มันต้องเอาไปย่าง
นั่นแหละสดๆเด้บ่ได้มาเด้
ข้าวเหนียวร้อน ย่างเหลืองๆหอมๆสี
นั่นแหละ แม่น นั่นแหละก็ขอบคุณเพิ่นนั่นแหละ
แต่ว่ากันทางกสิณก็เจ้าย่าง แหมๆแล้วก็เจ้าฟัก ตำใส่บักกอก
อ๋อ โอ้ตำใส่กันเลย
แต่ถ้าว่าก้อยหนู
เอ้าเหรอ
แม่น
เคยกินแต่อย่างกับไอ้ขั่วสิแหละ
เมื่อกี้เขาไปกินประจำแล้วอยู่บนเขาเจ้า สิเขาเจ้ากันว่า เขาสิก้อยหนูน่ะ
อืม
แซ่บ
เดี๋ยวสภาพไม่ได้นอนเลยโอ้ยรถติดตั้งแต่4-5 ชั่วโมงเลย
เป็นยัง
โอ้ยรถหลายครับ เทิบทีละหน่อยละหน่อย
บ่ จับไร
มันนี่เห็นคักคนนี้คุณบ่
ไป เอาหีบหัวมา ไปเอาแล้วปนี้ก็ ตัวจีจัดบริเวณสถานที่ มันก็เรียกว่าได้หัน
อืม
แจ็คมูอ่ะรวมกันไม่ได้ป่ะรวมกันทีละจุดละจุด จุดเดียวอ่ะอยู่
จุดเดียวอยู่
ไอ้
หอประชุม
หอประชุมเลย
โอ้
ว่าอยู่ก่อน มันมีแต่พี่เนาะมันมีแต่พี่ดอกมันนี่
เปลี่ยนเนื้อเตือนแล้วครับ
เก็บแล้วแต่พี่
ทำเงี้ย สมอยากอยู่เที่ยที่สองแล้ว
แสบอยู่แสบอยู่แสบอยู่ มันไอ้เป็นหนูหน้ามันหนูเลี้ยงมันก็เลยแสบ อีกแบบนึง
แม่นบ่บัว
จัก แต่ว่าไอ้
มาพ่อนั่นพ่อตอนเขาลกคนแล้วเนี่ย
แต่ FC บอกว่าหนูรักคนนะจักแม่นเลย เออ หนูรักคนนะ
เขาไม่ถือกันเนาะ
ต่อไปของอินดี้
เอา ใส่แล้วเอาน้ำมากินนะเด้อน้ำไหม มันอีกแกนก่อน
เออถังมีบ่
ลืมข้าวลืมข้าว
โอ้
ต้องหันหาขวดน้ำที่ประเด็น ในถังของพี่เรา
ได้กินก็ได้กินคนเดียวเนาะ
อืม
ผู้นั่งก็นั่งเป่าใช่ไหม
ยังเป่าที่อิ่มแล้ว โอ้ยบรรยากาศที่ดีเลยเนาะ เนาะ
เดี๋ยวจะไม่เอาเชือกกัน
เอาพอแล้วพี่น้องมัน
แข็งเลย
เอาเบิร์ดดี้เรือหน่อยเดียว ไม่ได้
โอ้ย ยังแต่พืชพันธุ์ธัญญาหารเนาะเบิ่งนะ
อืม
เรียบร้อย
กระดูกตบตบตบเลย
โอ้ เปลี่ยนมิลิน
มันเหลือ
เจ็บไรเจ็บไรเปลี่ยนมิลิน เอา โอ้
สุดยอด
ขอบคุณลูกหลานด้วยยังไงกิน
อันนี้ลูกหลานต้องทำไม่ใช่สามอย่าง
เจ็บไร เนี่ย เอามาเด้อ
นะ
ได้กินแต่น้ำแล้วมัน โอ้ ไปแล้วอิ่มแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจังน้อยก็สิได้ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเขาเขาเอง
ลูกหลานเขาเป็นเสาเอกเขาเสาโทบ่
เขาเอง เขาเองเขาโทษคนละ
thank you
เออ แม่ฮักเพิ่นกระถา
ยิ้มเหรอ
ขึ้นแล้วเพิ่นสิรับอันนั้นบัดนี้เพิ่นโอนเงินมาให้ เฮ็ด
ไผ่หญ้า
เออแม่น เพิ่นดีตัว
อาขอบคุณพี่ขออนุญาตด้วยครับจำชื่อเพิ่นบ่ได้เพิ่นทักมาหลังไมค์หาผม
อืมอืมอืม
เพิ่นเอาที่อยู่มาให้บอกให้ที่อยู่ เพิ่นมอบเต็นท์มาให้ลูกหลาน บ่แม่น
พี่เพชรแสน
พี่เพชรแสนพี่เพชรแสนครับขอบคุณหลายๆครับ จากอันเก้าอันถึง10อัน
เก่า
เก้าดี10ปีครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ไป
บ่มีหม่องอยู่หม่องเซาให้
นี่แหละ
ลูกหลานได้อยู่ได้เซาก็สิใส่เต็นท์นี่แหละครับเอา
เอา
ขอบคุณกำลังใจอีกครั้งครับ
สุดยอด ครับผม
บอกกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ